โล120แต่ปลาอยู่กรุงเทพโลนึง45 บาท35 บาท
คอยไปแว่นก่อน โอเคจ้าขอบคุณนะคะ
อาหารอยู่กรุงเทพถูกกว่าอยู่บ้านนอกเรา2 เท่า
ขอบคุณนะคะบ่าว
แม่นบ่สาว
หน้ามน คนโก้
แม่นบ่สาว สาววิแม่นอยู่บ่สาววิซำเหนือแม่นบ่ อาหารอยู่บ้านนอกเรามันแพงกว่าบ้านกรุงเทพ ใช่ไหมดา
โมโหแล้ว
แต่ว่ามันนอกมาอย่างเดียวคือมักส้มผัก จะได้หน้าหนาวเฮ็ดส้มผักนะส้มผักผักกาดผักดอก
ไปตลาดไปซื้อหยังซื้อแต่ส้มผัก
ส้มผัก ผมมักส้มผักไง ว่าจะกลับบ้านปีใหม่คริสต์มาสเนี่ย บ่ซื้อหยังครับซื้อส้มผัก มักส้มผัก หน้าหนาวส้มผักแซ่บๆเลยข้าวเหนียวบักพริกเลาะบักพริกตองคุยใส่ แซ่บ สวีทไปแล้วทำหาว่าบ่ปากบ่จริง คุยกับเพิ่นเนี่ยก็ได้ แล้วซำเหนือ
กินหลายมันเหลือแต่อยากผัดหมี่กินอยู่สองคำ
บ้า บ่อยากกินหลายบ่แล้วเมามีบ่จัก
บ้าบ่เมาผัดหมี่ เมาแคบหมูจะหมดมันหัวหมูจังติ เออ
เป็นไง
หัวหมูเพิ่นมีแต่มัน
ซำเหนือไปแล้ว บ่ปากบ่ติง หน้าแดงปึ๊ดเลย จะนอนกินแล้วเข้าไปเรื่องเงินนะพี่น้อง มันก็ได้เป็นไรสด ใส่ไม้พอเลย เอาหวังเลยดังพี่ตอนนี้ บอลดึกหรอก
บ่มี FC เขาก็สินั่งเล่นเนี่ยเพราะว่า <laughs> มันบ่ทันดึก
อยู่ซ้ายหัวอยู่ไหม
ภาษาเลยเด้เมื่อคืน
เอ้ยแม่ จะข้อจะมาหัวอยู่บ่
บ่
ร้านน่าจะรูปเนี่ยจริงแน่รูปไปรูป
รูปขึ้นน่ะดิ
ก็จะบ่มีตัว ผมมันยาวหลายมันก็บ่อยากสา สาเวียนมือ
สระมื้อคืนน่ะ มื้อนี้ก็บ่ได้สระมื้ออื่นเช้าก็สิสระเพราะว่า ไปข้างนอกมันก็ต้องสระ
เวลาสาผมน่ะเฮาก็ต้องสาแล้วปุ๊บ เอาน้ำหอมใส่มือเฮาจั่งซี้แล้วก็ลูบผมสิหอมย่างไปไสก็หอม หอมนี่ย่างกายผู้ชายนี่เห็นนี่หอมนี่ว่า My friend หรือโซลิงเกอร์นี่ แล่นลงก้นน่ะ เข้าใจบ่
บ่ต้องแล่นนำก้นข้อยดอกข้อย
ความหอมเนี่ยคนเรามันจะสวยเด้มีกลิ่นหอมเนี่ยไผก็มักไผก็ชอบ
บ่มัก
ไผก็หันเนี่ยมองเฮาเลย มองปั๊บ บ้ากินนี่แน่พี่ดอกเห็นบ่ <coughs> เพราะว่าผมมักสวยมักงามเนาะ อิ่ม อิ่มจุกแน่นเพราะมัน
กินหลายเด้อแน่นหัวใจ มันย่อยจั่งกินใหม่
กินลูกชิ้นเบิด 3-4 หน่วย แบบ ใหม่ โอ้นี่ไง ลองว่าหิวดีแท้ไปแล้ว
อืม
อื่นสิไป หนองจอกพี่น้องเอ้ย หลังเศร้า ไปบ้านอาหนุ่มบอยกันมื้ออื่น ไปหาเรา เพิ่นได้ปลามาบักหลายพะนะ เพิ่นไปตกปลาอยู่นครนายกมาบักหลายหนึ่ง ก็เลยว่าสิไปเอา ปลาเรามากินเนี่ย เรามาเต็มของเลย
เตรียมก็สั่ง
เต็มกระสังพี่น้อง มาที่เมืองนะ อิสระส่งมาให้เมืองอยู่ อาหนุ่มบอยเพิ่นไปเอาปลามา
ตกปลา
คุณนะ